ไปต่อกันที่จังหวัดแพร่ค่ะทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะคะก็นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานออกมาเก็บตัวอย่างหาเชื้อจากประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ข้อมูลของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่วันที่ 16 เมษายนเมื่อวานที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 39 รายและพบว่ายังมีกลุ่มเสี่ยงที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยอีกเป็นจำนวนมากค่ะในวันนี้เองรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานได้ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อจากประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้านะคะไปจนถึง 4 โมงเย็นมีประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะมากกว่า100 รายเดินทางมาตรวจเชื้อโดยเฉพาะนักศึกษาที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดเสี่ยงนะคะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาผู้สัมผัสในครอบครัวของนักศึกษาผู้สัมผัสตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยทุกรายพนักงานร้านอาหารและสถานบริการค่ะ
คุณผู้ชมครับและในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ 18 เมษายนครับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานจะลงพื้นที่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านบวกโป่งครับ ในอำเภอสูงเม่นครับตามไทม์ไลน์ของผู้ป่วยที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่โดยสามารถรองรับได้ 400-500 คนต่อวันครับและผู้ที่เดินทางมาตรวจนะครับก็จะทราบผลจากระบบออนไลน์โดยจะนำเชื้อไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 1/1 ครับจังหวัดเชียงรายใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงจึงจะทราบผลครับ
นายแพทย์ขจรวินัยพานิชนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ค่ะกล่าวว่าขณะนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสนามของจังหวัดแพร่ได้มีการจัดเตรียมไว้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ GMS ซึ่งก็คืบหน้าไปมากแล้วนะคะตอนนี้ก็เกือบจะแล้วเสร็จทำการกั้นห้องแล้วก็นำเตียงผู้ป่วยมาติดตั้งหากแล้วเสร็จค่ะจะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 80 เตียงและสามารถขยายเพิ่มได้อีก 10 กว่าเตียงนะคะพร้อมทั้งเตรียมสถานที่กักตัวไว้ที่โรงแรมน้ำเงินอำเภอเมืองแพร่หากพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงไม่สะดวกกักตัวที่บ้านก็สามารถไปกักตัวได้ตาม